สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่วงนายกเอกชวนชิมกันนะครับ วันนี้ท่านนายกเอกกับท่านรองลือชาย จะพาเรามาที่ร้านมามุมอร่อยกันนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ก่อนถึงสถานีรถไฟอรัญประเทศของเรานะครับ ทางร้านมามุมอร่อยของเราก็จะมีอาหารหลากหลายมากเลยครับ ทั้งอาหารไทย อาหารอีสาน อาหารฝรั่ง อาหารจานเดียวก็มีนะครับ และก็ยังรับทำข้าวกล่องเพื่อจัดเลี้ยงในงานต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวท่านรองลือชายกับทางร้านจะมาแนะนำเมนูเด็ดของทางร้านกันนะครับ
แนะนำนะคะที่เป็น signature ของร้านก็จะเป็นข้าวคลุกกะปิค่ะ แล้วก็จะเป็นพวก ต้มยำปลาช่อนนะคะ
นอกจากนี้นะครับ เราก็ยังมีเมนูอื่น เช่น สปาเกตตี้ผัดขี้เมา ขนมจีนน้ำยาปู ขนมจีนแกงเขียวหวานปลาช่อนสมุนไพรลุยสวน แกงส้ม ลาบปลาดุก ต้มยำปลาช่อน ขนมเบื้องยวน และก็ยังมีเมนูสเต็กให้เลือกอีกหลากหลายด้วยนะครับ และอย่าลืมกันนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ยื่นให้ทางร้านดู จะได้รับส่วนลดค่าอาหาร 10%เพียงท่านมียอดทานตั้งแต่ 200 บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีนี้นะครับ นอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีเมนูของหวานด้วยนะครับ
มากินกับน้ำต่างๆ แล้วก็จะเป็นที่เป็นกาแฟที่นิยมที่สุดก็จะเป็น กาแฟโบราณสูตรเวียดนาม
ปลาช่อนตัวใหญ่มาก